เฮ้ยฟาร์มมาตั้งนานแล้วไม่ตัดสักทีเลยเฮ้ย
ต้องนี่เลย Chokie Store ร้านรับฟาร์ม Blox Fruits คิงพีทเท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกดผลปีศาจและ game pass
มีแค่นี้เองเหรอฮะ
ยังไม่พอ ยังรับบริการกดเพชรใน All Star อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าร้านดี พี่เละทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอเบาเสียงลงหน่อยกว่าแต่ก่อนเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมได้มาอัดคลิปตอนช่วงประมาณ 4 ทุ่ม แล้วคนที่บ้านผมเนี่ยก็ได้น่าจะหลับกันแล้วนะ แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องไปเรียนด้วยแหละ โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของอัปเดตในกาวพีชนะครับผม โอเค ในกาวพีชเนี่ยตอนนี้ได้มีการอัปเดตล่าสุดนะ ก่อนอื่นเลยนะผมมีผลปีศาจเข้ามาแล้วก็มีเรือเข้ามาลำใหม่นี่
ว้าว
เรือลำนี้ซื้อได้จาก game pass นะผมราคา 25 Robux นั่นเอง เรือดักนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่25 Robux นะผมก็ราคาถือว่าไม่ได้แพงมากจนเกินไปเนาะเลเวลตอนนี้ตันอยู่ที่ 5,000 นะผม อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาบอกแบบข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเกี่ยวกับอัปเดตนี้ก่อนเลยนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของผลปีศาจใหม่กันดีกว่า ผลปีศาจใหม่เนี่ยมีเข้ามาด้วยกัน2ผลด้วยกันแต่ผมมีแค่ผลเดียวนะ
Okay.
ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตสุ่มหาผลหนึ่งนะครับผมกดผิด แล้วผมก็เอ้ยตกน้ำ ผมขออนุญาตสุ่มหาผลหนึ่งก่อนนะครับผม ผมขออนุญาตสุ่มหาก่อนนะ มันจะเป็นผมจำชื่อผลไม่ได้ แต่มันจะเป็นผลเหมือนปืนใหญ่อะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเพิ่งได้ผลโมจิมานะ เอ้ยนี่ท่านผู้ชมผมได้มาเรียบร้อยแล้ว
Okay.
โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเก็บผลไว้ในตัวก่อนกันเด้งออกจากเซิร์ฟนั่นเองนะ โอเค โอเค เรียบร้อย กันเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่เอ่ย โอเคท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของผลโมจิกันก่อนเลย ผลโมจิเนี่ย เดี๋ยวสำหรับ skill ตัว E เนี่ย เป็นการต่อยรัวๆอย่างนี้นะครับผม กิน stamina มาก แล้วก็ต่อยได้รัวๆนะ นี่ต่อยได้นี่ไกลอยู่นะนิดนึง ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเท่อยู่นะครับผมนี่สำหรับท่าตัว E นะนี่ เป็นผลที่ใครๆก็อยากได้นะสำหรับผลนี้ ต่อไปเนี่ยเป็นท่าตัว R นะผม เป็นหมัดใหญ่ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางด้านของ เกาะทรายนะครับผมไปตีบอสให้ดูแล้วกัน โอเค อุ้ย stamina จะหมด stamina หมด อุ้ย stamina หมด มาเดี๋ยวผมเปิดฮาคิดอะ เดี๋ยวเราจะตีบอสตัวนี้ให้ดูด้วยการใช้ผลโมจินะ ผมไม่ได้อัพ stat ผลโมจิเลยนะ เดี๋ยวผมอัพแค่ 2,000 เอง เราจะลองใช้ตีดูนะ ไม่รู้จะไหวเหมือนกันหรือเปล่านะ มา ไม่ค่อยแรงนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้อัพมาเลยก็เดี๋ยวเรามารีวิวเคียวก็ได้เคียวนี่ก็เป็นอาวุธใหม่นะ มันผมเติมเอานะจริงๆมันต้อง drop จากบอสนะโอกาส drop 10% แต่ว่าบอสมันเกิดนานนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูบอสอีกทีนึง สำหรับ game pass นี่ก็ราคา250เนาะนี่เคียวประมาณนี้โอเคก็สำหรับผลโมจิก็มีประมาณนี้ดูดิถ้าตัว E ต่อยปิ้ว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  ต่อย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 นี่ก็ไม่ได้ก็ไกลอยู่นะต่อไปก็จะเป็นท่าตัว R บัตรใหญ่ปึ้งประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลโมจิเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต อยากจะแคปรูปเก็บไว้ท่านผู้ชม โอ้อยากแคปรูปเก็บไว้ผมขออนุญาตแคปรูปเก็บไว้นะ <laughs> stamina มีไม่พออีกพอจะแคปรูปเก็บไว้ stamina ดันมีไม่พออีกอยากมีภาพเก็บไว้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปภาพเก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเค โอเคท่านผู้ชมมานี้ต่อไปเนี่ยเราจะไปกินทางด้านของอีกผลหนึ่งกันเลยดีกว่า แล้วหนึ่งนะผมขออีกรูปหนึ่ง โอเคสำหรับอีกผลหนึ่งเนี่ยจะเป็นผลมันอ่านว่าอะไรวะท่านผู้ชม อะไรวะ military อ่ะ military วะผมไม่รู้ผมอ่านออกหรือเปล่านะเอ้ยผมน่าจะอ่านผิดแหละมาเรามาดูที่ skill ของผลใหม่กันดีกว่าถ้าตัว E เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนยิงปืนปะเดี๋ยว ท่านผู้ชมเดี๋ยว เฮ้ยมันเป็นการยิงปืนเว้ยโคตรเฟี้ยวเฮ้ยท่านผู้ชม <laughs> ผลปืน ปิ้ว เฮ้ยโคตรเท่ต่อไปเป็นท่าตัว R ท่าตัว R นี่ปาระเบิดปะเหมือนจะปาระเบิดนะถ้าตัว E นี่ยิงปืนนะเฟี้ยวดีนะถ้าตัว E นี่เฟี้ยวดีนะถ้าตัว R ใหม่ อ๋อถ้าตัว R เป็นการโยนระเบิดทิ้งไปเลยนะ เฮ้ยท่านผู้ชมมีท่าตัว T ด้วย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอใหม่เดี๋ยวขอดูท่าตัว R ก่อน ยิงปืนไปแพว ท่าตัว R ปืนทิ้งระเบิดลงไปตุ้ม <laughs> เท่ว่ะต่อไปมันท่าตัว T นะ เฮ้ยโอ้โห RPG ท่าตัว F มีหรือเปล่า ไม่มีท่าตัว F นะท่านผู้ชมสำหรับผลนี้ไม่มีท่าตัว F นะอุ้ยแต่ผมชอบท่าตัว T มากเลยท่านผู้ชมดูนะ ปึ้ง อุ้ยโคตรเท่โคตรเท่โอ้โหจ้ามาก อุ้ยไอ้ท่านี้ก็ไม่เลวนะท่านผู้ชมแต่ผมชอบท่าตัว T สุดละท่าตัว T นี่น่าจะเฟี้ยวสุดแล้วนะ ผมขอมองว่าอย่างนั้นนะท่าตัว T น่าจะเฟี้ยวสุดละดูดิ <laughs> เฟี้ยวมากท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยวเราดูท่าตัว E นะ อุ้ยเท่ว่ะ ผลอะไรมันจะเท่ขนาดนี้วะผมว่ามันเฟี้ยวมันแปลกอ่ะมันแปลกอ่ะผลนี้มันแปลกอ่ะเท่มากเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเอาใหม่ โคตรจ้าบอ่ะโอเคมาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกาะใหม่นะครับผม ขี่สไตรเกอร์แล้วกันเรือเป็ดมันช้า โอเคขี่ไซเกอร์ไปนะเรือเป็ดมันช้ากว่าไซเกอร์นั่นเองนะโอเคสำหรับเกาะใหม่ที่มาเนี่ยมี2เกาะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ AFK จนบอสเนี่ยมันเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าสำหรับเกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะสำหรับหาดาบคิริโตะนั่นเองนะเป็นเกาะมาใหม่ซึ่งเกาะนี้เนี่ยผมเป็นคนทำนะแต่ว่าให้คุณจันเนี่ยหรือว่าเมียโนมิคุระเนี่ยมารีเมคนะครับผมก็จริงๆก่อนนี้เนี่ยผมเป็นคนออกแบบนะครับผมประมาณนั้นเนาะ สำหรับคนไหนที่ไม่รู้เดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนเลยขิงนิดนึงขิงนิดนึงหยอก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 โอเคบอสตัวนี้มีโอกาส drop ดาบคิริโตะดาบที่มันถืออยู่นั่นเองนะโอกาส drop 3% นะไอ้เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยโอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูทางด้านของบอสใหม่เลยดีกว่าบอสใหม่ล่าสุด บอสที่โคตรจะโหดเลยก็ว่าได้มา ได้ยินว่าบอสตัวนี้เนี่ยโคตรจะ OP มากๆเลยถ้าคนไหนที่อยากจะได้มันเนี่ย ลำบากอยู่นะเนี่ยเป็นบอสที่อยู่ข้างบนนะซึ่งเวลาการตีอุ้ยโอ้โหมันว้าผมขึ้นมาแล้วผู้ชมมาดิก็บวกดิ ก็มาดิครับ มาดิ โอ้ท่านผู้ชมโอ้โหเลือดแม่งไม่ลดเลย มา อันนี้ผมไม่รู้นะผมว่าตัวนี้มันอะไรนะแต่ว่าเคียวเนี่ยมันทำให้ตีง่ายขึ้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าถามว่าเคียวทำไมถึงตีง่ายมันดูดเลือดด้วยนั่นเองเนาะ เจ็บมาก โอ้โหโคตรเจ็บอะบอสตีโคตรแรงเลยท่านผู้ชมนี่แต่ผมก็ไม่ได้ตีเบานะผมก็ตีแรงอุ้ยถ้าเกิดใช้ผลฟีนิกซ์น่าจะ easy อยู่นะ เอ้ยเราลองทิ้งระเบิดดิทิ้งระเบิด ทิ้งระเบิด โอ้ยแต่ผมตีบอสไปแรงอยู่นะโอ้โห ผมก็ตีบอสไปแบบไม่ได้เบานะผู้ชมผมตีไปแรงอยู่นะ โอ้โหก็อัปเดตเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราขับเรือเป็ดไปใหม่ก่อน <laughs> เรือเป็ดนี้ไม่มีฟรีนะบอกไว้ก่อนว่าเรือเป็ดนี้ไม่มีฟรีนะเอ้ยผมขอลองไปสู้กับบอสใหม่อีกรอบหนึ่งดิคือตั้งแต่ผมมาในเกมเนี่ยผมยังไม่ลองตีบอสเลยนะคือบอสตัวใหม่เนี่ยเกิดไม่รู้กี่นาทีนะผมแต่โอกาส drop ไอ้เคียวเนี่ยอยู่ที่ 10% นะ ก็รีบๆหานะ 10% ได้ยินว่าเป็นอีเวนต์ไม่รู้ว่าอยู่ถาวรหรือเปล่าน่าจะไม่ถาวรนะคือผมนั่งดูไลฟ์ คุณจันก็จริงแหละแต่ผมก็นั่งหลับนะ <laughs> ง่วงนะตอนบางจังหวะเนี่ยเฮ้ยมาดิมาดิ บอสนี่มันเติมเลือดตัวเองปะวะ มาดิท่านผู้ชมมาดิมาดิมาดิ อุ้ย โอ้ดูมันตีอ่ะมันตีแรงเกิน โอ้โหตีแรงมาก บอสตีแรงมากแล้วประเด็นคือมัน warp ผมขึ้นไปข้างบนด้วยไงท่านผู้ชม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน see you again แล้วเจอกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปรีวิวอย่างอื่นอีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ see you again ไปแล้วนะครับผมเจอกันนะครับไปแล้ว